Nissan Teana J32 นะครับ คันนี้กุญแจรีโมท กดใช้งานได้นะครับ กุญแจไม่เสียนะครับ แต่ว่าเวลา กดปุ่มนะครับ on หน้าปัดนะครับ หน้าปัดก็ on ได้นะครับ สังเกตนะครับ มีรูปรถสีแดงติดค้างนะครับ ไฟเครื่องยนต์หาย แล้วก็จะมีไฟ key สีส้มขึ้นโชว์ค้างนะครับ สตาร์ทรถไม่ได้นะครับ มีเสียงพัดลมหน้าเครื่องทำงานตลอดเวลานะครับ ซึ่งผิดปกตินะครับ เดี๋ยวแก้ไขให้ลูกค้าใหม่นะครับ
มานานแล้วนะ
หลังจากใช้เครื่องสแกนนะครับ ตรวจเช็ควิเคราะห์ปัญหานะครับ ก็มีโค้ดสีแดงขึ้นนะครับ คันนี้น่าจะมีกล่องควบคุมในรถเสียนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนกล่องควบคุมที่เสียพร้อมลงทะเบียนระบบ smart key ระบบ immo นะครับ รีโมทก็ใช้งานปกตินะครับ ล็อก เปิดผมจะ on ให้ดูก่อนนะครับ กดปุ่มสตาร์ท on หน้าปัดนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ มีไฟรูปรถสีแดงติดค้าง แล้วก็ ไฟเครื่องยนต์ไม่ขึ้นบนจอไมล์นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นปกตินะครับ สตาร์ทครับ อย่าเบรก กดปุ่มสตาร์ท ติดใช้งานได้เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ มีปัญหาหน้าปัดไฟ on ได้ปกตินะครับ ไฟเครื่องยนต์หาย รูปรถสีแดงติดค้าง มีเสียงพัดลมหน้าเครื่องทำงานตลอดเวลานะครับ รถสตาร์ทไม่ได้นะครับ มีบริการ แก้ไขถึงที่ถึงบ้านนะครับ